บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่น ที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยการหมั่น ทำใจหยุดใจนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นหน้าที่สำคัญยิ่ง ของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เพราะการเกิดมาในแต่ละภพ แต่ละชาติของทุกๆคน มีจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือ ทำตนให้บริสุทธิ์ ด้วยการหยุดในหยุด ลงตรงกลางของพระธรรมกาย จนกระทั่งเข้าไปถึงที่สุดของกลาง โดยไม่ถอนถอยเลย เพิ่มพูนความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ทุกๆวัน นี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลัก ของชีวิต ของสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นหน้าที่หลักที่ทุกๆคนต้องทำ แต่กว่าที่เราจะเข้าถึง ความบริสุทธิ์นี้ได้ ก็ต้องอาศัยบุญบารมีที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ กอบกับความเพียรอันกลั่นกล้า ไม่ท้อถอย ในการหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้น ในปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ต้องตั้งใจปฏิบัติธรรม สั่งสมบารมีให้เต็มที่นะจ๊ะ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง เราไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษา ใจนะ หยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึง พระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใด องค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้ว ใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่งทำสมาธิ ภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไป เรื่อยๆ อย่างสบายๆ นึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจเฉยๆ ก็ให้ทำใจหยุด นิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็ได้ นะจ๊ะ มีวาระแห่งภาษิต ที่มาใน อายาคทายก เถราประธานที่แปดความว่า เมื่อพระโลกนาถ พระนามวสิขี ผู้ประเสริฐของพวกคนผู้กล่าวยกย่อง ดับขันธปรินิพพานแล้ว เรา ร่าเริง มีจิตสมนัต ได้ไหว้พระสถูปอนุดม ในการนั้น เราได้ให้คนไปบอกกับนายช่างไม้ ให้ทรัพย์แล้ว จ้างให้ทำศาลาโรงฉัน ด้วยบุญนั้น เราอยู่ในเทวโลกตลอดแปดกัป โดยลำดับไป ในกัปที่เหลือ เราท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ ความบริบูรณ์ในโภคทรัพย์สมบัติ ย่อมเกิดกับเรา ยาพิษ ย่อมไม่กล้ำกรายในกายเรา และศัตรา ไม่กระทบกายเรา เราไม่เคยตายในน้ำ นี้ก็เป็นผล แห่งการสร้างศาลาโรงฉัน คำกล่าวนี้นะ เป็นการกล่าวด้วยความปีติใจ ของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ท่านได้ย้อนอดีต กลับไปในภพชาติที่แล้วแล้วมา ได้พบว่า ตนเองได้สร้างบุญในเขตแห่งเนื้อนาบุญ คือในศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญ มีมหานิสงส์ที่เกินควรเกินคาด เป็นเครื่องยืนยันว่า ผลแห่งการทำบุญนี้เนี่ย เกินควรเกินคาด ไม่มีประมาณ ท่านจึงกล่าวขึ้น ท่ามกลางมหาชนด้วยมหาปิติ ชีวประวัติการสร้างบารมีของท่านนี้เนี่ย น่าสนใจทีเดียวนะจ๊ะ วันนี้ หลวงพ่อขอนำประวัติการสร้างบารมีของท่าน มาเล่าให้ลูกๆทั้งหลาย ได้รับฟังกัน เพื่อเป็นกำลังใจในสิ่งที่ ลูกๆกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เราจะได้มั่นใจ และตั้งใจสร้างบารมีกันต่อไป โดยไม่รู้สึกท้อแท้แต่อย่างใด เหมือนนักสร้างบารมีในอดีตทั้งหลาย เรื่องราวของพระอรหันต์ ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าในวันนี้นะ ท่านมีนามว่า อายาคทายกะเถระ พระเถระรูปนี้ ไม่ใช่ว่าท่านจะสร้างบารมี เพียงชาตินั้นชาติเดียว หลายภพหลายชาติที่ผ่านมา ท่านก็ได้บำเพ็ญบุญญาธิการในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้สั่งสมบุญมากมาย อันเป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานในภพชาตินั้นๆตามวาระ ตามโอกาส ท่านมีอุปนิสัยน้อมไปในการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทำอย่างนี้เนี่ยเรื่อยมา จนกระทั่ง มาถึงยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี ในยุคนั้น เป็นยุคที่สัตว์ผู้มีบุญได้ลงมาเกิดกันมาก แล้วก็มีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ท่าน ทำให้มีผู้ตรัสรู้ตาม มีดวงตาเห็นธรรม สามารถกำจัด กิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ ได้เข้าพระนิพพานกันนับไม่ถ้วนทีเดียว พระเถระรูปนี้เนี่ย ท่านเกิดไม่ทันสมัยที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีพระชนชีพอยู่ ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม จากพระโอษฐ์ดังเช่นคนอื่นๆในการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิขี ดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านได้บังเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่ง ด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่เคยสั่งสมเอาไว้ในระดับหนึ่ง ส่งผลให้ท่าน เป็นผู้ที่มีจิตใจงดงาม น้อมไปในกุศล มีบุญเก่าคอยตักเตือน พอเติบใหญ่ขึ้น ได้มีโอกาสฟังธรรมจากสำนัก ของพระสาวก ได้สดับคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้เกิดความเลื่อมใสในพระศาสนา เห็นคุณค่าของการสร้างบุญว่าการสร้างบุญให้กับตัวเรานี้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ควรที่จะดำรงตน ให้เป็นผู้อยู่อย่างไม่ประมาท ควรที่จะตักตวงเอาบุญกุศลอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นเสบียงไปสู่ฝั่งพระนิพพาน เมื่อคิดได้อย่างนี้ ก็คิดต่อไปว่า พระสงฆ์สาวก เป็นอายุของพระศาสนา เราควรที่จะสร้างบุญสักอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนท่าน กองทัพยังต้องเดินด้วยท้อง แต่หากท้องอิ่มแล้ว ท่านก็ย่อมมีกำลังที่จะประกาศธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายมีโอกาสฟังธรรมแล้ว จากท่าน ก็จะได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของชีวิต อย่ากระนั้นเลย เราควรที่จะสร้างโรงฉัน และถวายทานที่ประณีต มหาชนจะได้ร่วมสร้างบุญในโรงฉัน ที่เราจะได้สร้างนี้ด้วย เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ก็ไม่รอช้า คิดทำก่อนใครทีเดียว โดยไม่มัวคิดดูก่อน ได้รวบรวมทรัพย์ที่ตนเองมีอยู่ จ้างนายช่าง ให้สร้างโรงฉันขนาดใหญ่ แล้วนิมนต์ภิกษุสงฆ์ ให้บริโภคอาหารอันประณีต ถวายมหาทานด้วยจิต ที่เลื่อมใส และขณะที่สร้างบุญอยู่อย่างนั้น ท่านก็เกิดมหาปิติอย่างไม่มีประมาณ แล้วการสร้างบุญของท่าน ไม่ได้ทำเป็นวาระเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ท่านได้บำเพ็ญบุญจนตลอดอายุไข ไม่เคยขาดเลย แม้แต่วันเดียว เพราะท่านคิดว่า นักสร้างบารมี ต้องไม่มีวันว่างเว้น จากการสร้างบารมี หลังจากที่ละจากโลกไปแล้ว ท่านก็ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ท่องเที่ยวไปในเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้น่ะ นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้ ได้ลงมาบังเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น และมีฐานะร่ำรวย ไม่ลำบากเกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินเลย เพราะสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติ ที่จำเป็นต้องใช้ในโลกมนุษย์ ครอบครัวที่ท่านได้มาบังเกิด ก็เป็นครอบครัวที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ทำให้ท่านได้รับการปลูกฝัง ในพระรัตนตรัยมาตั้งแต่เด็ก ทำให้มีโอกาสฟังธรรม และเห็นภัยในวัฏสงสาร จึงตัดสินใจสละความสะดวกสบายทางโลก ออกบวช เพื่อแสวงหาพระนิพพาน หลังจากออกบวชแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ พอดวงบุญในตัวของท่าน เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นท่านบรรลุธรรมแล้ว ก็ระลึกชาติ ดูกุศลกรรมที่ได้บำเพ็ญไว้ในกาลก่อน ก็เกิดปีติสมนัต จึงเปล่งอุทานว่า ผลแห่งบุญนี้น่ะ น่าอัศจรรย์จริงหนอ เราได้ทุกอย่างดังที่เราปรารถนา ความสำเร็จ อันอัศจรรย์ บังเกิดขึ้นแก่เราด้วยอานุภาพแห่งบุญ แม้พระโลกนาถพระนามว่าสิขี ผู้ประเสริฐ ดับขันธปรินิพพานแล้ว เราร่าเริง มีจิตสมนัต ได้ไหว้พระสถูปอันอุดม ในการนั้น เรา ร่าเริงเบิกบาน ให้คนไปบอกกับนายช่างไม้ ให้ทรัพย์แล้ว จ้างให้ทำศาลาโรงฉัน เราอยู่ในเทวโลก ตลอดแปดกัปโดยลำดับไป ในกัปที่เหลือ เราได้ท่องเที่ยวในสุคติภูมิ บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ยาพิษ ย่อมไม่กล้ำกรายในกายเรา และศาสตรา ไม่กระทบกายเรา เราไม่เคยตายในน้ำ นี่ก็เป็นผลแห่งการสร้างศาลาโรงฉัน เราปรารถนาฝนเมื่อใด มหาเมฆย่อมยังฝนให้ตกเมื่อนั้น แม้เทวดาทั้งหลายก็เชื่อฟัง นี่ก็เป็นผลแห่งบุญกรรม ที่เราได้ทำไว้ เมื่อเป็นมนุษย์ ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้สมบูรณ์ไปด้วยแก้วเจ็ดประการ ถึงสามสิบครั้ง ใครๆย่อมไม่ดูหมิ่นเรา นี่ก็เป็นผลแห่งบุญกรรม ในกัปที่สามสิบเอ็ดแต่กัปนี้ เราได้สร้างศาลาโรงฉัน ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เรา ได้ทำเสร็จแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานุภาพแห่งบุญนี้น่ะไม่มีประมาณ นักสร้างบารมีทั้งหลายที่เกิดมาแล้ว ได้สร้างบารมี จนกระทั่งบรรลุถึงจุดสูงสุดของชีวิต มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระนิพพาน มหาสมบัติทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ย่อมบังเกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญเท่านั้น เมื่อเราได้รับทราบถึงบุพกรรมที่พระเถระ ท่านได้ทำเอาไว้ ก็ให้ดูท่านเป็นตัวอย่าง และก็ตั้งใจสั่งสมบุญของเราต่อไป ทำทุกๆวันให้เป็นปกตินิสัย และก็ตั้งใจมั่นทีเดียวว่า เราจะสร้างบารมีให้เต็มที่ ให้สม่ำเสมอ เดินตามรอยบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลายกันอย่างนี้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ